จะมาทำการเปิดสวิตช์เลยนะคะ
อะค่ะ ก็แค่ speed 1ก่อน speed 1ให้ไข่มันแตกก่อน ถ้าดูทรงแล้วมันได้อยู่งั้นแม่ขอไป speed 2ก็ จริงๆทำในกะละมังแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก แต่เรามีหม้อแล้วขี้เกียจเก็บ คือไม่ใช่หม้อเขาเรียกว่าถ้วยอเนกประสงค์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ ไข่เริ่มแตกแล้วใส่นม น้องจะใส่เองไหมคะ ค่อยๆใส่นะคะ เดี๋ยวหก
เราจะมารีวิวเครื่องผสมอาหารชาร์ปนะคะ หรือว่าเครื่องตีแป้งนะคะ
โอเคค่ะ ขอโทษทีนะคะ <laughs> ก็เครื่องผสมอาหาร เครื่องตีไข่ เครื่องตีแป้งนะคะ ซื้อจากแมคโครมาประมาณ 1,390 ราคาประมาณนี้นะคะ อ่ะเปิดเลยค่ะ
ต่อไป ตึง
โอเค เปิดออกมา อุ๊ย มีอันนี้ให้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นบูธน่ารักน่ารัก
อ่ะเปิดให้ดูหน่อยค่ะ
เป็นตัวอย่าง
อ๋อ เป็นเมนูอาหาร มีคุกกี้ด้วย
นี่
น้องผู้กันสามารถทำได้ไหมคะลูก
ทำได้ค่ะ แต่ก่อนก็เคยทำ คุณแม่ทำโดนัทสุดมั่วอร่อยมากเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ ชวนกันอ้วน อ่ะ มาแกะให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่าข้างในอ่ะมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
อันนี้เป็นเครื่องตี
อ่ะ อันดับแรกก็เครื่องมือการใช้งานนะคะ อ่ะ ก็จะบอกนู่นนี่นั่น วิธีการก็ถ้าคนเคยใช้ก็จะรู้อยู่แล้วว่าส่วนของมอเตอร์ก็ไม่ควรจะโดนน้ำอยู่แล้ว
แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องตีนะคะ
นี่ อ่ะ เครื่องตีอ่ะผู้กันแกะออกมาค่ะ อันนี้นะคะ เขาเรียกว่าหัวตะกร้อ อ่ะ หัวตะกร้อ อ่ะ ถือมาให้เพื่อนๆดูลูกสำคัญ
อันนี้หัวอะไร
อ่ะ อันนี้คือหัวตีพวกขนมปัง อ่ะ ผู้กันถืออันนี้ให้คุณแม่ค่ะ หัวตะกร้อจะมีทั้งหมด2หัว
มีสี่หัวเลย
อ่ะ อันนี้คือส่วนมากอ่ะ อ่ะ ดึงออกมาได้ไหมคะ
อันนี้น่าจะเป็นหัว
อ่ะ ระวังเจ็บค่ะลูก อันนี้คือหัวตะกร้อ ตะกร้อตีไข่หรือว่าตีแป้งนะคะ
อุ้ยเกี่ยวกัน
อ่ะ ที่จะใช้มากที่สุดก็คือ2หัวนี้ อ่ะ จะไปเสียบกับตัวเครื่องปุ๊บ ส่วนอีก2อันน้องผู้กันถือมาค่ะ อีก2อันส่วนมากอ่ะ เขา ถือไว้ให้แม่หน่อยค่ะ แม่ถือโทรศัพท์ ส่วนมากนะคะ เขาก็จะเอาไว้นวดแป้งขนมปังอะไรอย่างเงี้ย หัวตะกร้อแบบนี้เรียกว่าหัวตะขอหรือยังไงสักอย่างหนึ่ง อ่ะ ก็จะมี2คู่นี้ ซึ่งปกติถ้าเราไม่ได้ทำขนมปังก็จะไม่ได้ใช้ แต่จะใช้2ตัวนี้แทนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือ speed กี่ speed ก็ว่ากันไป คือมันราคาถูกแล้วเราเป็นมือสมัครเล่นจริงๆมี1เครื่องแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่ามันโดนปวก
ใช่ ปวกค่ะโดน
โดนปวกแล้วไม่มั่นใจคุณภาพกลัวไฟดูดลูกเพราะให้ลูกเล่นเป็นหลักก็เลยลงทุนซื้อใหม่นะคะ
กิน
อ่ะ อันนี้ คือถ้ารุ่นไหนมันแพงอ่ะมันก็ดีแต่ถ้าเราเล่นเราก็เอาแบบนี้เพราะจริงๆอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะเอาแบบมีโถด้วยเนี่ยเขาเรียกว่าเนี่ย มันยกแล้วก็ตีใส่ชามกะละมังสแตนเลสหรือชามกระเบื้องได้เลยอ่ะถือค่ะ
แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะเนี่ยเป็นสาย
อ่ะสายไฟ คือหัวตะกร้อเนี่ยอ่ะหงายท้องมาค่ะหัวตะกร้อเนี่ยอ่ะหงายท้องมานะคะ นี่อย่างเงี้ยค่ะมีรูสองรูเห็นไหม
ใช่ใช่
อ่ะ เนี่ยหัวตะกร้อสองหัวเนี้ย ก็มันจะเสียบตรงเนี้ยปึ๊กปึ๊กเข้าไป อ่ะเอาวางลงเลยค่ะ
อันนี้ใช่ไหมหรือว่าอะไร
เอาวางออกมาค่ะ อ่ะส่วนนี้ก็เป็นโหรอง ถือได้ไหมคะน้องผู้การช่วยแม่ถือ โอเค โถรองตรงนี้มีอะไรบ้างคะยกโถตัวโถถอดออกมาล้างได้นะคะคือพรุ่งนี้เราจะทำอะไรคะ
ทำโดนัทกิน
ค่ะก็คืออันนี้ก็ ถอดได้โถเป็นเหมือนพลาสติกอะค่ะ อ่ะก็ใช้ได้เคยใช้แล้วด้วยก็ทนเหมือนกันสำหรับมือสมัครเล่น นะคะก็ขอจบการรีวิวอะไรคะลูก
รีวิว เครื่องผสมอาหารชาร์ปนะคะ
รุ่น EMS-52 นะคะโอเคงั้นวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย